ชุบ เฮ้ยอีกสองเป้า พอแล้วพอแล้ว เอาอีก ปากกระเป๋ายิงฉุบ ในที่สุดเห็นไหม มือไว้ระดับอกครับอ่ะยังนะยังนะ เริ่มเกมโดยให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ผลักฝ่ายตรงข้ามด้วยมือทั้งสองข้าง ถ้าฝั่งไหนเสียหลักหรือว่าล้มก่อนฝ่ายนั้นคือผู้แพ้ครับผม พร้อมไหมครับ เดี๋ยวพี่นิเวียจะให้สัญญาณ ให้แข่งทั้งหมด 3 รอบนะครับผม เพราะฉะนั้น 3 รอบคือ 3 เป้า ผู้ชนะใครได้เป้าเยอะสุดคนนั้นคือผู้ชนะถูกไหมครับ โอเค มา ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมให้เวลา 3 นะ 3 2 1 เริ่มครับ เขาให้ผลักนะ โนอึลเสียไปแล้วครับ 1 แต้ม อีก 2 ตาครับผมอีก 2 ตา โนอึล 1 แต้มโนอึลสู้เขาสู้เขาชนะเร็ว พร้อมนะครับ 3 2 1 เริ่มครับ เอ้ย ไอจิ๋วสู้เขานะน้องอึนเร็วๆบอลเขายอมแล้วเร็วๆเอ้ยเอ้ยน้องอึนโดน 2 แต้มแล้วครับ เพราะฉะนั้นน้องอึนเป็นผู้แพ้ครับผม ซึ่งผู้แพ้ในครั้งนี้บอกเลยว่ามันจะมีบทลงโทษครับทุกคน ซึ่งบทลงโทษในครั้งนี้บอกเลยว่าเราจะมีอุปกรณ์แต่งหน้าครับผม ซึ่งอุปกรณ์แต่งหน้าในครั้งนี้คือเราใช้ eyeliner
เพื่อนเพื่อนสมัยเรียน
อ๋อแล้วมันเข้ามาทำอะไรอ่ะ
บังเอิญเจอก็เลยแบบทักทายปกติไม่มีอะไร
อ๋อ ทักทายอย่างเดียวเมื่อกี้เห็นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาด้วย
อ๋อ
มันขอไลน์เหรอ
เซลฟี่เซลฟี่ไม่ได้ขอไลน์ก็เอาไว้ติดต่อเฉยๆเผื่อแบบมีงานรวมรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงจะให้ไลน์มันไปทำไมวะเออ
ก็เพื่อนเพื่อนเก่าไง
เออเพื่อนเก่าแล้วไม่มี contact อยู่แล้วเหรอให้ไลน์ไปทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมกูเป็นเพื่อนมึงไม่ได้เลยไง
ต้องงอนะ ต้องพาไปกินขนมนะ อย่าลืม
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่
ทำปากงูตู้อย่างเงี้ยมันน่ารักหรือเปล่า
ไม่
เดี๋ยวพาไปกินขนมเลย
ทำไร
อยากกินอะไร
ไอติม
ได้เดี๋ยวพาไปกิน
เธอ
ว่า
งอนป่ะเนี่ย
เปล่า
เออเมื่อกี้ไปทำงานมา
หรอเห็นไปโผล่ใน story IG เพื่อนอยู่นะ
อ้าว ก็บอกว่าไปทำงานมาจริงๆไม่ได้
ทำงานที่ไหนอะแถวเอกมัยเหรอ
อืม ก็วันนี้มาทำงานกับ Risebynur ไง
เอ้
เนี่ยเธอรู้จักไหมเนี่ย
ย
รู้จักสิผลิตภัณฑ์เขาออกจะดีขนาดนี้
เออ อ่า
เออ
แล้วดีได้ยังอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวเขาเอาไปฝากสองชุดนะ ดีกันนะ
ขอสัก 10 ชุดแล้วจะคิดพิจารณาเป็นพิเศษ
อืมอันนี้คือถาม เขาเหรอ
เฮ้ย หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยอะ ไปแอบชอบใครมาหรือเปล่าเนี่ย ปากซีดๆนะ ไปหาหมอกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก อืม
ไม่เป็นไรจริงเหรอ ถ้าไม่อยากไปหาหมออะ
จริง
เดี๋ยวเป็นหมอให้ได้นะ
นี่ คิดอะไรปะเนี่ย คิดอะไรปะเนี่ย
แล้วถ้าคิดอะ
อื
เอ้ย
ม เนี่ยแต่เนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได้อ่างนะ
ไม่ได้แต่อ่างตั้งใจ
บอสต้องยอมไปให้ได้นะครับ
เออ เอ้ยก็ ช่วงนี้พักผ่อนน้อยๆไม่มีคนดูแลก็เลยป่วย อืม
ก็นี่ไงเดี๋ยวเป็นหมอให้ไง
จริงเปล่า
ไปหาหมอกันหมออื่นอะ ไปหาปะ
อืม เป็นหมอก็ต้องใส่ชุดหมอด้วยเปล่า
ขอชุดหมอหน่อยครับ
<laughs> อ่าโอเคคัดครับผมจริงๆอยากไปไหมถ้าเกิดเป็นสถานการณ์จริง
ครับ
อ๋อถ้าเป็นสถานการณ์จริงก็เราอยากไปอยู่แล้วแหละแต่เราแบบเล่นตัวหน่อย
ครับผมหนึ่งสองสาม20วิจับเวลาครับ น่ารัก อีก4วิสุดท้ายครับผม หวานหวานหวานเมี้ยวหน่อยเร็ว อืม มันเขินใจอ่ะเอาจริง นึกออกปะอ่ะโอเคหมดเวลาสุดท้ายนี้
如果再失败，我没能送你花。